นั่งกินนะ
ใส่ใดคนใดบอกเลขแม่ใส่หลาใดน้องนิชาบอกเลขลูกบอกตัวใดลูกบอกแยกถือตัวใดบ้างหัน
หาสามตัวตะดุนแล้วจ้ะ
มันออกงวดบางหันตัว 35
สาม ได้2,000
คือสิแม่นแท้บานมาบอกเลข FC นะลูกมา โอ้ยอยากได้หยังก็สิได้เด้อบัดผู้ใดบอกเลขคิว
อยากจะได้สเก็ตบอร์ดเลย
อยากได้สเก็ต
มานี่มาบอกแม่พิมพ์มาลูกมา
อยากได้หยังก่อนอยากได้หยังก่อน
อยากได้สเก็ตบอร์ด
มาว่าใกล้ๆมา
เออบอกเลขย่ายเลยนี่
บอก
บอกเลขเลยผู้ใดบอกเลขคิวอยู่ในนี่
บอกที่บอก อืม
เอาบอกอีกแน่ลูกที่บอกตัวใดหวด
หก
ตัวไหนวะ
หก
หกหยัง
ก็ยังบ่เลข
หกหยัง หกตัวเดียวจังไหนหาใส่คือวันบ่
เอาถามฟังอยู่ลูกถามฟังอยู่เอา FC ถามฟังอยู่ลูก
หกหยัง
หกหยังเอาหกหยังเอา
หกหยังลูก
เจ็ด
นี่67
17
17ว่ามันแมนบ่ล่ะ
เงี้ย
แมนอยู่อ่ะ
เงี้ย
ตัวนี้บ่ลูก เอามันคือออกไปแล้วลูก17แม่นอีหลีบ่มาบอกแม่พิมพ์ดูแล้ว
สวัสดียกขึ้นมือเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อันนี้น้องหยังลูก
น้องนิซ่าจ้ะ
น้องลิซ่า
น้องนิซ่าอีแม่อยู่ไสลูกเอาบอกให้ฟังดูอีแม่ทำงานเตี้ย เพิ่นเอ้ยคือว่าบอกเลขถูกลูก
มันบอกอีหยังก่อนย่ายมันหนึ่งงวด35บ่
35
บอกเต็มๆเลยบ่ยาย
บอกเต็มเต็มเลย 35
บ่ ป้าน้องนิซ่าคือหมานถูกป่ะ <laughs> น้องนิซ่าคือหมานเถอะลูก
ดีดี ดีต้นเอามาถามบอกเลยหน่อย
อืม
ป้า
บ่ได้งวด
ถูกบ่ลูก เพิ่น <laughs> ตอนเขาบอกเขา
เว้าบ่เก่งเว้าบ่เก่ง
เด้อ FC เอ้ยน้องนิซ่าให้โชคละเด้อ พอดีแม่พิมพ์มาอันธุระเนาะก็เลยแวะมาเยี่ยมลูกหลานนี่ล่ะค่ะ พอดียายเพิ่นว่าอันงวดมังหันบอกเลขถือ35ว่าซั่น ก็ได้ถามข้อมูลเพิ่น ได้เห็นหน้าเราเว้าสู่ฟังโลด อีหละน้องนิซ่า อีหลาอันเลขออกเลขออกตัวนี้อยากได้หยังลูก
เออ
เอาเว้าสู่ FC ฟังได้ลูกละ ได้แล้ว <laughs>
อยากอายเอาไว้
เอาแม่จิ๋วสิได้เห็นเด้อบาน แม่จิ๋วจะได้เห็นอีหลาเด้อบาน อันนี้น้องอะไร ถือไม้ใหญ่ท่านอน ผู้ใหญ่บอกเลขเป็นละเด้อผู้น้องว่าท่านบอกเป็นอยู่ นี่เด้ลูกสาวว่าอันแม่เอ้ยออกเต็มๆเลยว่าซั่น <laughs> ออกเต็มๆว่าซั่น คนหน่อยมาสี่ให้ว่าซั่น เนาะ เอาคือสวยแท้ หลานคือสวยแท้วะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ น้องนิชา
เอายืนขึ้นยืนเออเออ
น้องนิชาบ๊ายบายนะลูกลองทำสิ นิชาอยู่ปอใดล่ะลูกอนุบาลใดล่ะลูก
เจ้าอนุบาลหนึ่ง
อนุบาล 1 น้องนิชาคือสวยเถอะว่า มึงดู เอายิ้มใส่กล้องดูลูก น้องนิชา <laughs> คือสวยเถอะว่า อีหล่าบอกเลขแล้วแม่นบ่ลูก โอ้ เลขสิออกตัวนี้ติ ผวนนะ เอ้ย ตอดเงาอย่างเดียวลูกข่อย เก่งแท้ น้องนิชาอยากได้หยัง เอาลูกบอกเอฟซีเร็ว
อยากได้สเก็ตบอร์ด
อยากได้สเก็ตบอร์ด มันเป็นจังไดเนาะ บัดนี้พิมพ์คือบ่ฮู้จักบาด
อยู่ในโทรศัพท์นี่จังซี่
มันเป็นจังไดลูก
หันมาทางพี่บาด หันมา
นี่ล่ะจ้ะ น้องอันนิชาเด้อ ให้โชคเอฟซีเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลูกหลานพ่ออุทิศนี่แหละ ให้ลูกหันตัวเลขมาให้เอฟซีดูหน่อย ยายกับหลานบอกแล้วเด้อ เออ เอาจับดีๆ ลูก ให้เอฟซีเบิ่งเด้อ อีหล่าให้ตัวนี้เนาะ งวดนี้เนาะ ถืกติ <laughs> เด้อ น้องนิชาให้โชคกันเด้อค่ะ งวดว่างหันคือว่าจังใดก็แม่เว้าสู่ใหม่อีกเนี่ยจ้ะ 35 ที่เพิ่นเว้า
บอก 35
35 ตัวเดียว
อยู่ดีๆ ก็เว้าเลยบ่จ้ะ
เว้าเดียว เว้าเลย โอ้ย บ่มีเงินใส่ล่ะ คือบอกแม่แน่ซั่น บอกเลขแม่นี่เป็นหยังว่าซั่นว่า
จ้ะ
อีแม่ซื้อรถ 35
กระดาษอีหยังนี่
เออ กระดาษพอ
ปาด บอกคำเดียวเลยว่าติ
บอกคำเดียว
ดีตัวมาถามบอก
คืออีหยังคือจะหมานคักแท้
ก็แม่นบอกพูดว่าผู้มักเล่นนี่เนาะ ก็สิได้หลายอยู่คือว่า มันบ่เคยนี่มันจะเสียนะ ก็ได้เอาซื้อลองมาก็ได้
บ่ค่อยได้เสียหลานว่าติ บ่ค่อยถามจักเทื่อแม่นบ่แม่
บ่
บอก 35 แขนๆ เลยติ
แต่นี่ก็บ่ทันเว้าจักเทื่อบ่
เออ บ่ได้เว้าจักเทื่อเด้นี่
มันก็มาเว้านี่
เออ มันก็มาเว้า
โอ้ บ่แม่นอีหล่าสิให้โชคบ่บาด
มันก็สิเว้า 5305 มันนั่นกัน มันก็เว้าอยู่
จ้ะ นิชา อีหล่า
ขึ้นละบาด
อีหล่า เดี๋ยวแม่จิ๋วจะเบิ่งอีหล่าเด้อบาดนี้เด้อ อีหล่าบอกคิวๆ เด้อลูกเด้อ ยายว่าอันให้คักๆ 35 ว่าซั่น ตั้งแต่เห็นหน้าแม่พิมพ์แล้วเว้าสู่ฟังโลด โอ้ ก็มาดีใจแต่เนาะบาด
มาฮอดเว้าถามเว้าโลด ก็ดีปานตัวเนาะ
ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาเยี่ยมลูกหลานนี่ล่ะค่ะ ก็เลยมาเล่นนำแม่เฮา อีหล่าเราบอก 35 งวดก่อนพุ้นว่าซั่น งวดนี้เห็นหน้าแม่พิมพ์มาจังได๋มาเว้าสู่ฟังโลดว่าซั่น บอกเลข ให้ถืกเด้อลูกเด้อ อยากได้สเก็ตบอร์ดบ่ติ
ซื้อขนมมาฝาก อยากได้ชุดสวย
ๆ เพิ่นอยากได้สเก็ตบอร์ดจ้ะ
จักจังไป
จักเป็นจังไดบ่สเก็ตบอร์ด <laughs> มันสิบ่แขวเหี่ยบ่ลูก
เออ มีบ่ใส่แขนนะ
นี่จ้ะน้อง บ้านน้องนิชา น้องนิชาดวงเฮงบอกเลขถืกตลอด
ก่อนเราถืกหลายนี่
ถ่ายแมว ถ่ายแมวอีหล่าบอก ยายถือไว้
นี่ล่ะจ้ะ น้องนิชาบอกนะ น้องนิชาเอ้ย ให้ถืกเด้อลูกเด้อ ให้อันคุณยายเฮา
จะได้เงินซื้อขนม จะได้สเก็ต
เอฟซีจะได้โอนเงินมาละซื้อขนมนำเด้อลูกเด้อ คันเลขออกตัวนี้เด้อ นี่ล่ะ อีหล่าก็เบิ่งเจ้าของเด้อ
ยิ้มนะสิดอก ยิ้ม
อ่ะ ยิ้มสวยๆ ลูก
อ่ะ ยิ้มที่ยิ้มเบิ่งกล้อง
สำหรับวันนี้น้องนิชาให้โชคแล้วจ้า ให้โชคหมานสุขคนเด้อค่ะเด้อ น้องเพิ่นเว้าให้เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ เอาบ๊ายบายนะลูก บ๊ายบายหน่อย เอาบ๊ายบายแม่ติ๋วเร็ว
บ๊ายบายเร็ว